เบรคบิวคุ้มค่าไหมกับการลงทุนนะครับในเลเวล 60,000 กว่าบาท จนยาวไปถึงแสนกว่าบาท ฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญคือเบรกที่มีลักษณะเป็น 6 pot นะครับมันมี Impact เบรกที่ดีกว่าเบรกทั่วไปอยู่แล้วเบรค custom ชุดนี้นะครับมันจะมีลักษณะหน้าเป็น 6 pot เท่านั้น หลังก็จะมีลักษณะเป็น 4 pot สำหรับคนที่ขับรถแล้วข้างหลังเป็นเบรกมือไฟฟ้า เราจะมีชุดเบรกมือไฟฟ้าเป็นอะแดปเตอร์เสียบเข้าไป เพื่อให้รถคุณเนี่ยสามารถใช้เบรกมือไฟฟ้าได้เหมือนเดิมนั่นเอง สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกะโหนกนะครับในช่วงเบรคบิวคุ้มค่าไหมกับการลงทุนนะครับในเลเวล 60,000 กว่าบาท จนยาวไปถึงแสนกว่าบาทต่างกันยังไงนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับต้องอธิบายเพื่อนๆก่อนว่าP2013เนี่ยนะครับเราทำตัวเบรคบิวหรือว่าเพื่อนๆเรียกกันว่าเบรคบิวเบรค custom นะครับมานานแล้วนะครับแต่ว่าทางร้านเราเนี่ยเราทำอยู่ในค่ายเดียวเขาเรียกว่าเบรกของรถ Cayenne นั่นเอง ซึ่งรถ Cayenne น่ะคือรถ SUV ขนาดใหญ่นะครับที่เป็นซุปเปอร์คาร์นะครับทำไมผมถึงเลือกทำตัวนี้แน่นอนครับเบรกตัวนี้เปอร์เซ็นต์ของการที่เราจะเจอเบรกปลอมเนี่ยมันน้อยเนาะในยุคสมัยนี้เบรกปลอมค่อนข้างเยอะนะครับแต่ Cayenne เนี่ยต่างประเทศเขาถูกกฎหมายนะครับใช้ปั๊บคุณจะต้องทิ้งรถนะครับที่มันเป็น spare part มันก็เลยมีหลงเหลืออยู่ในตลาดค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลือกทำเจ้า Cayenne เนี่ยเข้ามาในตลาดนะครับแน่นอนแหละครับเบรก Cayenne เนี่ยถ้าคุณใช้ Cayenne น่าจะเป็นลักษณะเบรก6 pot หลังจะเป็นลักษณะเบรก4 pot ที่สำคัญที่มันตอบโจทย์คือเบรก Cayenne มันเป็น monoblock นั่นเอง อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าคุณคิดจะซื้อเบรก monoblock วันนี้ใน6 pot ราคา 60,000 กว่าบาท จนยาวไปถึง4 pot ราคา 60,000 กว่าบาท คุณไม่สามารถซื้อได้ในราคามือหนึ่งแน่นอนถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญคือเบรกที่มีลักษณะเป็น6 pot นะครับมันมี Impact เบรกที่ดีกว่าเบรกทั่วไปอยู่แล้วนั่นเองนะครับและสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับอย่าลืมว่า SUV มันเป็นรถที่มีน้ำหนักเยอะเวลามัน fitting ดีๆใส่อุปกรณ์ครบๆเบรกมันทำงานได้ไม่ต่ำกว่าเบรกชุดละ 3-4 แสนนั่นเองวันนี้ผมก็เลยจะมานำเสนอเพื่อนๆว่าเฮ้ยเราได้มีการปรับราคาสินค้ามาอยู่ในยุคนี้แล้วเนาะแล้วเราก็เจอ partner ที่ดีเข้ามาทำเบรกด้วยกันนะครับเบรกเนี่ยนะครับผมขออธิบายแบบนี้ร้าน P2013 เนี่ยเราสามารถให้ลูกค้าเลือกสีตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยเช่นสีแดง สีดำสีเทา สีฟ้าสีเขียวเลมอนสี GTR ที่เรามีสต็อกเลยนะครับคราวนี้ตัวหนังสือหรืออะไรที่ลูกค้าแบบอยากจะ add on เพิ่มอยากจะเพิ่มตรงนั้นอยากจะทำสีตัวนี้เรื่องตรงนี้อยู่ที่ลูกค้าชอบแล้วอย่างที่ผมบอกครับสิ่งที่สำคัญของระบบเบรกเนี่ยมันคือการที่สีของเบรกมันจะไปตัดกับสีตัวรถนะครับฉะนั้นคุณวางภาพยาวๆครับคุณจะสามารถได้เบรกดีและได้ สิ่งที่มีคุณภาพขึ้นรถไปเพราะมาความสวยงามด้วยนั่นเองนะครับผมเบรค custom ชุดนี้นะครับมันจะมีลักษณะหน้าเป็น6 pot เท่านั้น หลังก็จะมีลักษณะเป็น4 pot สำหรับคนที่ขับรถแล้วข้างหลังเป็นเบรกมือไฟฟ้า เราจะมีชุดเบรกมือไฟฟ้าเป็นอะแดปเตอร์เสียบเข้าไป เพื่อให้รถคุณเนี่ยสามารถใช้เบรกมือไฟฟ้าได้เหมือนเดิมนั่นเอง คราวนี้ราคาสินค้าเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าที่ร้าน P2013 เนี่ยเราใช้เบรกแค่คาลิปเปอร์ที่เป็นมือ 2 อย่างเดียวนะครับจานเราใช้เป็นจาน Brembo ใหม่ ทุกคันเราใส่สายถักเฮลให้หมด จานใหม่ผ้าเบรกใหม่ สายถักใหม่ ทุกอย่างใหม่หมด มีแค่ housing ของเจ้าคาลิปเปอร์เท่านั้นที่เป็นมือ 2 ฉะนั้นราคาเราเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยราคามันโดดนะครับ เพราะว่าราคาของร้านเราเนี่ยจาน 350 ราคาอยู่ที่คู่ละ 62,000 บาท ถ้าใคร up จานเป็นจานใหญ่คู่ละ 68,000 บาท ทั้งหน้าและหลังราคาเท่ากันนะครับ ใครที่ต้องใช้เบรกมือไฟฟ้าเพิ่ม 25,000 บาท แต่ถ้าใครใช้เป็นแบบสลิงก็จะมีส่วนต่างเพิ่มขึ้นอีก อย่างที่ผมบอกครับ
Okay.
detail มันอยู่ที่รถคุณว่ารถคุณใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ร้านผมจะใช้จานเป็นแบบ D bobbin เป็นส่วนใหญ่นะครับ ถ้าใครอยากได้ H bobbin อยากได้ hub ชาจะต้องมีการสั่งไว้นะครับ เพราะส่วนตัวผมเน้นเรื่องการคุมโทนเป็นตัวตั้งเนาะ ฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ต้องการส่วนลดเพิ่ม อยากจัดชุดใหญ่อยากได้หน้าหลัง จริงๆP2013เนี่ยเราเก็บสต็อกทุกอย่างไว้ครบอยู่แล้วนะครับ ใครอยากจัดชุดใหญ่อยู่ต่างจังหวัดอยากให้ส่งไปให้ อยากได้ราคาพิเศษ อยากซื้อหน้าหลัง อยากได้อะไร ลองติดต่อทาง LINE @P2013 ดูนะครับ ใครสนใจเบรก Cayenne ไม่ว่าจะเป็นชุดไหนใส่รถรุ่นไหนสามารถแปลงใส่ได้รถทุกคันนะครับ ใครชอบแบบนี้ใครขับรถรุ่นไหน ใครรู้สึกว่าเบรกมันยังไม่พอ ลองติดต่อทีมงาน P2013 นะครับ ทางเบอร์โทรศัพท์ 0991010109 และ 0817896639 นะครับ หรือช่องทาง @P2013 นะครับ ผมจะส่งรายละเอียดให้คุณนะครับ เพื่อที่คุณจะได้เข้าใจแล้วก็ได้เข้าใจหลักการทำงานของเบรกที่แท้จริงนะครับ และที่สำคัญร้านเรารับประกันเบรก 1 ปี มีปัญหาเราเปลี่ยนให้เลยนะครับ ใครชอบสไตล์การทำงานแบบนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ P2013 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ